โอ้ ยายแหม่มคือได้ปลาค่อใหญ่คักแต่นี่
โอ้
ปลาโตคือตัวใหญ่คักแต่นี่ ตัวมันโลกว่าบัดนี้
โลครึ่ง
เฮ็ดหยังกินมื้อนี่
ต้มยำแหละ
โอ้ต้มยำปลาค่อใหญ่
แม่น
ต้มยำปลาช่อนครับมื้อวันนี้
ต้มใส่ผักติ้ว
ใส่ผักติ้วพี่น้อง รู้จักบ่ผักติ้ว
คนไทยเขาเอิ้นผักอิหยัง
คนไทยจักเอิ้นผักอิหยัง ผัก
แต่ว่าแต่ไทยก็รู้
สิบ่ผักติ้วบ่ผักคนไทยก็เอิ้นผักติ้ว
เนาะ ต้มปลาค่ะพี่น้อง
อันดับแรกก็ใส่ข่า
ใส่ข่า ใส่ผักไทย หม้อเดือดแล้ว หม้อเดือดแล้วก็ใส่ปลาเลย ใส่ปลาเลย นะคะปลาค่อใหญ่ ใหญ่อีหลี โลครึ่ง อย่าไปคนมันเด้อค่ะพี่น้อง มันเดือดมันสุกซะก่อน มันสิคาว สูตรลับแล้วค่ะนี่ ใส่ขนอ เฮ็ดอาหารแซ่บๆนี่บ่แม่นหยัง แอบใส่ขนอลงไป เติมเกลือหน่อยนะ เพิ่มรสชาติ รสดี นี่ค่ะ ขาดบ่ได้ก็คือผงนัว น้ำปลาบ่เน้นหรอกค่ะน้ำปลา ใส่น้อยๆ
น้อยก็น้อยคักโพด
บ่มันนัวนำอย่างอื่นแล้วล่ะ ใส่หลายๆอย่างมันคาว เอาเลยค่ะตามผักติ้วเด้อบัดนี้เด้อนี่ล่ะแนวเฮ็ดให้มันแซ่บ ผักติ้วบานๆ ติ้ว
สูตรนี้พริกบ่ได้โขลกตัวนี้
บ่ได้โขลกค่ะ ตามด้วยบักพริก
โอ้ใส่เป็นหน่วยเลยตัวนี้ครับ
บักพริกที่หั่นไว้ก็มี
โอ้หั่นไว้ก็มี
หั่นไว้ก็มี คันโขลกก็ย้านผู้เฒ่ากินบ่ได้ ย้านมันอันนี้โพด ย้านมันเผ็ด ให้มันมีรสชาติเผ็ดๆแน่
ได้ที่โขกเป็นเกี่ยว
วันนี้ ตามด้วยต้นหอมนี่ค่ะต้นหอม รากผักชี นี่ค่ะตัวเฮ็ดให้หอม ผักอีตู
ใบแดงละ
เดี๋ยว หม้อเดือดจักหน่อยก่อน ก็สิซีมได้บัดนี้